ครับ มาบ่ายโมงครึ่งครับมื้อนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน สิมืดแน่เนาะครับ ครับจุ่มแรกครับ เห็ดก่อครับ เห็ดก่อแดงน้อย ขาก็งามๆอยู่ครับ ไข่ดอกงามๆอีกดอกหนึ่งครับ ดอกแรกแหกหมาน ครับเห็ดไข่ดอกที่สองครับ กำลังบานพองงามๆเลยครับ งามอยู่ครับดอกนี้ งามๆอยู่ บานแต่ว่ากัดดอกแข็งดีอยู่ครับ ดอกที่สองเลยครับเห็ดไข่งามๆครับ สองดอกแล้วครับ ครับเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ขาใหญ่ครับดอกนี้ ดอกว่าใหญ่แต่ว่าขาใหญ่ กำลังตุ่มๆครับ ครับเห็ดไข่งามๆอีกดอกครับ งามๆเลยครับบานกำลังงามๆ ครับเห็ดผึ่งใบตองงามๆครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ ผึ่งตองผึ่งใบตองโอ้มีห้อยแมงกินอยู่ครับ งามๆใหญ่ๆเลยครับ เห็ดผึ่งอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ่งหวานครับ เห็ดไข่ครับป่านนี้ อยู่โพ่นนี่น้อยครับ โพ่นนี่น้อยเด่น บ่เป็นตอไม้ งามๆเลยครับเห็ดไข่ ครับ ดอกงามๆเลยครับพุ่นน่ะ งามครับงามแน่ครับ ครับเห็ดไข่ขาวอีกดอกหนึ่งครับอยู่เทิงโพ่นครับ เทิงโพ่นสูงๆเลย ครับดอกแข็งๆอยู่ครับ ครับของมักพออีกแล้วครับพอแล้ว เห็ดเกลือครับ เห็ดเกลือเหลือง หรือเห็ดเขากี เหลือแต่คนสิอื่นนะครับ ครับได้ขึ้นมาแน่แล้วครับ คิดว่าสิบ่ได้มาแล้วครับ เห็นคนบอกกันว่าเก็บได้ก็เลยลองมาเบิ่งนะครับ ไปครับตามไปเบิ่งนำกันอีกครับ ครับเห็ดปวกใส่น้ำ ห้อยเก่าเพิ่นดอกครับ ออกจากบ้านสายครับมื้อนี้บ่ายโมงครึ่งจังได้ออกมาแล้วครับ คิดว่าสิบ่ได้มาแล้วครับ ได้ยินข่าวว่ามีคนมาเพิ่นพอได้เก็บอยู่นะครับ ก็เลยลองมาเบิ่งนะครับ ดอกบานกำลังงามๆครับ แล้วก็ นี่ครับตาเสียดายเคลียร์เปิดใบไม้แห้งโพด เคลียร์จนดอกแตกหมดเมิดเลยครับนี่ เคลียร์แห้งโพดคิดว่าบ่มีเนาะครับ ลองเคลียร์ใบไม้เปิดมึง เอาตะขาก็เอาครับ เอาตะขาไปล้างเอา นะครับ อีกดอกหนึง นี่อีกดอกหนึงครับ ห้อยเก่าเพิ่นเอาแล้วครับ มาสาโพด ครับเห็ดปวกอีกครับ อยู่ใกล้ๆกันกับหมู่ที่เอาว่างหันครับ นี่อีกดอก เห็ดไข่ตุ่มๆอีกดอกหนึงครับ กำลังตุ่มๆงามๆเลยครับ งามๆเลยครับ เห็ดเผิงตองงามๆอีกดอกหนึงครับ ตุ่มๆงามๆเลยครับ อีกดอกไกลๆกันครับ นี่ครับอีกสามดอกครับสี่ดอกตุ่มๆนะครับ รู้สึกว่าสีแนมเห็ดยากอยู่ครับมื้อนี้ เพราะว่าแดดบ่ออกนะครับมื้อนี้ มันก็เห็น มันก็เห็นแดดครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับดอกตุ่มๆครับ นี่ครับอีกสองดอก เอาดอกนี้ก่อนนะครับ ตุ่มๆงามๆเห็ดไข่เห็ดไข่แหล่ ว่าเขียวกับบ่แม่นเนาะครับ มันออกแหล่ๆเนาะครับ อีกดอกหนึง ตุ่มๆ แล้วก็นี่อีกดอกหนึงใกล้ๆกัน กำลังโผล่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับอยู่โพนเดียวกันครับ อยู่อยู่จอมโพนเลยครับบัดนี้ ไข่เขียวคือกัน นี่ครับ ดอกงามๆแข็งๆอยู่ ครับ ไข่เขียวแล้วครับ ครับ พ้อเห็ดปวกแล้วครับพ้อหมู่เห็ดปวกแล้วครับ เห็ดปวกจิกครับนี่ พ้อจังไดครับบ่คาดบ่คิดว่าสิพ้อเด้ครับมื้อนี้เห็ดปวกครับ นี่ครับ นี่อีกจุ่มหนึ่ง ครับพุ่น ไปทางพุ่นนำ นะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็พี่ กำลังพ่น นะครับกำลังพ่นกำลังตูมๆขึ้นนี่ แต่บ่พ้อดอกบานก่อนบ่พ้อดอกครับดอกจังซี่ครับ สิแนมยากอยู่ครับไว้เก็บมันครับ เป็นเป็นมีดแหลมมันครับจัง งัดได้เนาะครับเห็ดปวก ต้องงัดลึกแน่เนาะครับ ครับเก็บวางไว้เลยครับ ครับ มาบ่ายโมงครึ่งครับมื้อนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน สิมืดแน่เนาะครับ ครับจุ่มแรกครับ เดี๋ยวใส่ตาก่อน นี่ครับจุ่มสอง บาทนี้ ดินทั้งนี้ดึงยาก มันคือดินทั้งพ่นทรายนะครับ ดินทั้งพ่นทรายนี่เป็นดินทรายที่ดึงง่าย ครับจุ่มสอง ครับที่บ้าน ครับเอาจุ่มนี้บ้าน จุ่มนี้ดอกน้อยอยู่ อืมดอกนี้หน่อยนึงตัวนี้บ่เอาดอกครับ สิล้างยากฝังไว้คือเก่า โอ้นี่ขายาวกว่าหมู่ สิขูดขาหมดสุดอกก็สิบ่ไหวดอกครับเอาไปล้างเอาอยู่เรือนเอาเนาะครับเห็ดปวก เอาเอาสองดอกตุ้มๆบาดนี้ครับ ดอกตุ้มๆก็ขาใหญ่แท้ ตุ่มๆครับ ครับตุ่มๆอีกดอก ครับในที่สุดมื้อนี้ก็หมานเห็ดปวกจนได้เนาะครับ ประมาณจักยี่สิบกว่าดอกนี่แหละครับ ถึงว่าสิบ่หมู่ใหญ่แต่ก็หมานอยู่นะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับพ้อเห็ดปวกนะครับ ดอกนี้อยู่นอกๆหมู่ครับกำลังพ่นดินครับนี่ แสดงว่าเกิดบ่ทันหมดเนาะครับกำลังพ่นดินก็มี เกือบบ่เห็นครับกำลังสิย่างหนีเนาะครับ เลี้ยวออกมาข้างนอกจังพ้อ กำลังตุ่มๆดำเนาะครับมันดำแนมยาก อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ แสดงว่ามื้ออื่นต้องโผล่อีกแท้ครับ ครับยังพ้อต่ออีกอยู่ครับ เกิดกระจายหมู่ออกมา เดี๋ยวไปก็พ้อหม่อง ละดอกละดอกไปเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าเอาสามดอกนี้ก่อนครับ อยู่ในใน ครับ นี่ครับเกิด เกิดอยู่นำทางเลยครับ แล้วก็นี่อีกดอกครับ งามๆอยู่ครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับ นี่จับเห็ดกับบุยูมือไหม ครับเห็ดปวกอีกดอกครับ อีกดอกงามๆครับ กอขาวงามๆงามๆอีกดอกครับ ข้างโพ้น งามๆเลยครับ กอขาวครับ ครับในที่สุดเห็ดที่ตามหามื้อนี้ครับเห็ดที่ตั้งใจอยากมาหามื้อนี้ ก็พ้อจนได้ครับ เห็ดก่อครับ เห็ดก่อแดงน้อย ขาก็งามๆอยู่ครับ นี่ครับ ดอกกำลังตุ่มๆงามๆครับ พ้อดอกเดียวก็ว่าแต่พ้อครับ ก็พอใจแล้วครับ เห็ดที่อยากพ้อนะครับเห็ดอยากพ้อมื้อนี้อย่างแห้งเลยครับ ตุ่มๆงามๆอยู่ครับ พ้อจนได้ครับ อ้าวได้ดอกเดียวก็เอา ครับอีกดอกหนึ่งครับ อยากสิเศร้าเกิดเลยเลยดอกหน่อยนะครับ ครับเห็ดเกลือเหลืองงามๆอีกดอกครับ เห็ดเกลือเหลืองเห็ดเขากี้ ครับสรุปแล้วมื้อนี้เนาะครับ สรุปแล้วมื้อนี้ก็ ถือว่าเห็ดนี่ออกห่างๆอยู่เนาะครับ เทื่อสิพ้อแต่ละดอก ก็ย่างโดนเติบเนาะครับเทื่อสิพ้อ แต่แถมมาแต่เช้าสำหรับผู้ที่มันย่าง ก็สิได้หลายเติบอยู่นะครับเพราะว่ามันก็พ้อเรื่อยๆอยู่ ว่าบ่เกิดก็พ้อเรื่อยๆอยู่ครับถ้ามันย่างครับถ้ามาแต่เช้านำ นะครับเสียงฟ้าก็ฮ้องอยู่บุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ ทำท่าสิตกอยู่บ่เซาครับแต่ก็บ่ตกจักเที่ย หน้าโคกหน้าโนนบ่ทันมีน้ำเลยครับนี่ จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวหน้าโคกหน้าโนนแหม น้ำบ่ทันมีเลยครับ ส่ำขาฝ่ามืออยู่ บ่ทันน้ำบ่ทันหงจักเที่ย ใครแหน่แต่หน้าหลุม นะครับ ใครแหน่แต่หน้าหลุมล่ะเขางามอยู่ นะครับก็สิหาทางออกไปหารถเรื่อยๆครับ พอนำทางออกก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะครับ นี่ครับเห็ดที่ได้มื้อนี้เนาะครับ นี่ครับก็ได้ ก็ถือว่าได้ แกงใหญ่เติบอยู่แล้วครับนะครับ นะครับไปหาทางออกนำกันครับบัด ครับมื้อนี้สรุปแล้วก็หมานพอได้แกงได้ป่นอยู่ครับ การเห็ดก็ออกห่างๆเนาะครับ ย่างโดนเติบที่สิพ้อแต่ละดอกแต่ละหมู่นะครับ แต่ว่าเห็ดไข่นี่ก็ดอกงามๆนี่ครับเห็ดไข่แหล่ไข่เขียวนี่ล่ะ ดอกกำลังงามๆ พองามๆอยู่ เห็ดก่อแดงก็พ้อดอกเดียวนะครับ นี่ครับดอกเดียวหนึ่งเห็ดก่อแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดแดงธรรมดา เห็ดเผิงตองครับเห็ดเผิงใบตอง นี่ก็เห็ดเกลือ เห็ดหวานครับ เห็ดเกลือเห็ดข้าวจี่นั่นแหละครับ แล้วก็เห็ดปวกจิก พ้อหมู่หนึ่ง หมู่หมู่บ่ใหญ่ปานใดครับสามสิบ สามสิบกว่าดอกครับ พ้อแต่ฮอยเก่าเขาฮอยเก่าเขาก็ได้นำทีละดอกทีละดอกครับ ครับสรุปแล้วก็มื้อนี้ก็หมานพอได้แกงได้ป่นอยู่ครับ นะครับ ก็ฝาก ขอฝากผู้ที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ ก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปวิดีโอออกมาใหม่ๆอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอสวัสดีครับ